สวัสดีครับพบผมจารย์บี ปิศาจแดงนะฮะวันนี้ผมจะมาพูดถึงนักเตะคนหนึ่งนะฮะที่เป็นข่าว กับทีมแมนยูไนเต็ดของเรานะฮะแล้วก็เป็นเป้าหมายหลักนะฮะที่คาดว่าเราจะเสริมเข้ามาร่วมทีมนะฮะในตลาดมกรานี้นะผมขอตั้งชื่อหัวข้อนี้ว่า ผีสมควรหรือไม่นะฮะที่จะไปลงทุนกับ ซาดิโอมาเน่ของนักบุญเซาธ์แฮมป์ตันฮะ ที่ผมจะตั้ง หัวข้อนี้เพราะอะไรนั่นก็คือจาก ค่าตัวของเขาเนี่ย ก็ไม่น้อยนะฮะจากรายงานของเดอะมิเรอร์นะฮะได้รายงานว่าแมนยูไนเต็ดของเราเนี่ย ถ้าต้องการเจ้ามาเน่เนี่ยมาร่วมทีมเนี่ยเราต้องทุ่มทุนถึง30ล้านปอนด์นะฮะแล้วก็ ต้องมาเคนค่าเหนื่อยให้ถึง 125,000 ต่อสัปดาห์นะฮะ ในสัญญา5ปีนะฮะถามว่า คุ้มหรือไม่นะฮะสมควรลงทุนหรือไม่ถ้าถามผมนะฮะ ผมบอกได้เต็มปากเลยว่าสมควรนะฮะจากราคา30ล้านปอนด์เนี่ยผมคิดว่ามันยังไม่แพงเกินไปนะฮะ และอีกอย่างเนี่ยมาเน่เนี่ยเป็นนักเตะที่ทำผลงานได้ดีนะฮะแล้วก็เป็นตำแหน่งที่เราต้องการด้วยนะฮะและจากฟอร์มของเขาเนี่ย ถือว่าทำได้ดีแล้วก็ไม่ต้องปรับตัวในพรีเมียร์ลีกเลยนะฮะเพราะว่าเขาเล่นอย่าง กับเซาธ์แฮมป์ตันอยู่แล้วนะฮะเลยไม่ต้องปรับตัวเท่าไหร่ และด้วยจากตำแหน่งเขาเนี่ยเขาเล่นได้ตั้งหน้าต่ำนะฮะแล้วก็เล่นได้ทั้งปีกซ้ายแล้วก็ปีกขวาเป็นนักเตะที่มีความเร็วถึกแข็งแกร่งนะฮะแล้วไปกับบอลได้ดีผ่านบอลได้ดีมีลูกแอสซิสต์ด้วยแล้วก็ทำประตูได้ด้วยเป็นนักเตะที่ จะเพิ่ม speed ความเร็ว ในเกมรุกปีศาจแดงนะของเราเนี่ยได้มากขึ้นนะฮะเพราะว่าถ้าต้องถามว่าทีมเราเนี่ยมีหน้าต่ำธรรมชาติไหมต้องบอกได้เลยว่าทีมเราไม่มีเลยนะฮะเอล่าเนี่ยแต่เดิมจริงๆแล้วเนี่ยเป็นมิดฟิลด์นะฮะเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางนะฮะแต่ว่าบอสเราเนี่ยจับมาเล่นหน้าต่ำแต่เขาก็ทำได้ดีระดับหนึ่งนะฮะส่วนเวลูนี่เนี่ย ก็เล่นเป็นกองหน้ามั่งหน้าต่ำมั่งแต่ก็ไม่ใช่หน้าต่ำธรรมชาตินะส่วนมาต้าเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะฮะว่าเขาเล่นหน้าต่ำเนี่ยไม่ work อยู่แล้วนะฮะเขาเล่นปีกขวาทำได้ดีกว่า จากหลายๆเกมที่ผ่านมาก็แสดงให้เห็นอยู่นะฮะ แล้วจากค่าเหนื่อยเนี่ย 125,000 ปอนด์เนี่ยก็ จากฝีเท้าของเขาเนี่ยก็ถือว่าไม่แพงจนเกินไปนะฮะก็พอสู้ได้นะฮะไม่แพงสักเท่าไหร่และด้วยสัญญา5ปีเนี่ยก็ถือว่าเยอะทีเดียว นะฮะ คือ และด้วยอายุของเขาเนี่ย20ต้นๆเองนะฮะ22 23เองคือใช้งานได้ยาวๆนะฮะ แล้วเรากำลังจะสร้างทีมด้วยนะฮะด้วย นักเตะสายเลือดใหม่นะฮะในบรรดาเจ้าหนูมาเที่ยวเมมฟิสเดปายลินการ์ดเปเรล่า แม็กแน นะฮะแต่ละคนเนี่ยเป็นนักเตะที่เป็นความหวังแล้วก็เป็นอาจจะเป็นตัวหลักของเราในอนาคตการได้มาเน่มาอีกคนเนี่ย จะช่วยผนึกกำลังนะฮะทำให้ทีมเราเนี่ย มีประสิทธิภาพแล้วก็มี ทีมชุดใหม่แล้วก็นักเตะใหม่ๆเนี่ย ที่เป็นดาวรุ่งขึ้นมาเนี่ย เป็นนักเตะที่เราสามารถที่จะฝากฝังอนาคตไว้กับทีมได้นะฮะ และผมขอยืนยันตรงนี้เลยครับว่า ค่าตัวของมาเน่ นะฮะ30 ล้านปอนด์กับค่าเหนื่อย 125,000 ปอนด์เนี่ย คุ้มกับการลงทุนหรือไม่ผมพูดได้เต็มปากเลยว่าคุ้มแน่นอนครับจากฝีเท้าของเขาเนี่ยไม่ต้องพูดอะไรมากมายนะฮะ เพื่อนๆคงจะได้เห็นอยู่แล้วว่าเขาสร้างอันตรายได้กับทุกทีมแล้วก็เก่งเกินอายุด้วยนะฮะผมคิดว่าควร เอามาอย่างยิ่งนะฮะเพราะว่าการคุณหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยลองนึกภาพดูนะฮะว่ามาเน่ยืนหลังมาเที่ยวนะจะเป็นยังไงนะฮะเร็วทั้งคู่นะฮะแล้วเป็นนักเตะผิวสีเหมือนกันนะฮะ เป็นนักเตะที่เซนส์เนี่ยน่าจะทันกันอยู่นะฮะผมคิดว่าน่าจะน่าสนใจทีเดียวนะถ้าได้มาเล่นประสานงานด้วยกันนะฮะ ส่วนเพื่อนๆอาจมีความเห็น อยากจะแชร์อยากจะเพิ่มเติมก็มาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปด้านล่างนะเรามาคุยเรามาแลกเปลี่ยนกันนะสำหรับวันนี้ผมขอจบหัวข้อนะฮะคุ้มหรือไม่ฮะกับผีแดงเนี่ยลงทุนกับมาเน่30 ล้านปอนด์นะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ